สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด บางนม
โอ้
บานนมโคมีนมไหมมีโคไหม
ไม่
อ๋อมีอยู่ข้างหน้านะมีไก่ด้วย นี่อันนี้มามานะนั่งรถ อันนี้เป็นโบสถ์นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ โบสถ์ก็จะมี ช่องให้ลอดใต้โบสถ์นะ แต่ว่าจะต้องลงไปทีละหนึ่งคน ค่อนข้างลงยากอ่ะ ดูดิดู ลงลอดใต้ท้องโบสถ์เนี่ยข้างไหนเป็นนรก ข้างล่างเป็นนรกเหรอ เนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วสวรรค์นะ สวรรค์อยู่ข้างบนอ๋อ นี่ จัดสร้างโดยหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นโบสถ์ ไปเดี๋ยวพาไปดูนรกก่อน ไปทัวร์ก่อน เดี๋ยว แป๊บนึงโอ้โหมันโยกอ่ะ
จริงดิ
ได้
โอ้โหโยก
โอ้ เอาค่อยๆหันหลังออกมาหันหลังมา ทีละขั้นทีละขั้นเหมือนสวนสนุกอ่ะ อ๋อนี่คือใต้โบสถ์นะฮะ เป็นแบบนี้ครับเอ้ยอันนี้มันเหมือนอยู่ในลูกกรงเลยนะ <laughs> คือกูก็กั้นไป ก็เป็นคติธรรมเฮ้ยเดี๋ยวเราวนทางนี้เราต้องวนทางนี้ก็จิตเราต้องวนทางนี้ เฮ้ยไม่น่าเชื่ออาม่าลงมาด้วยเว้ย
โยกแม่นะ
โยกไหมอาม่าเนี่ย ไม่โยกหรอกแต่ว่ามันพลิกเอ้ยมันพลิกไง โอ้ตรงนี้ก็มีที่ใส่ ตรงนี้มีที่ใส่หัวเข่าเนี่ยเอาไว้คานใต้ท้อง
ผ่านไป
คานนี่ไงตรงนี้ไงที่เขาคานเนี่ยลอดเข้าไปข้างใน ตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อตรงนี้มาแค่นี้ แล้วก็ตรงนี้
หนูว่าย่อได้
ก็คือคานลอดข้างในนะ ค่อนข้างแคบนะ ก็วนรอบข้างใน ค่อนข้างแคบ ไปเดี๋ยวไปเอาหมาม่าลงมาดีกว่า
จะลงได้อะ
ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
หนูว่า
อันนี้เป็นช่อง
โคตรน่ากลัวเลย
<laughs> คนน่ากลัว เดี๋ยวไปเอาหมาม่าลงมาโทษครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะเมื่อกี้ทางลง นี่เป็นทางขึ้น ใช่ โอเคเราก็ขึ้นมาข้างล่างเป็นนรกข้างบนเป็นสวรรค์ ร้อน คนอย่างเยอะคนเยอะมาก ดูกันเราต้อง โอ้มืดตื่นเลยอ่ะก๊อตจิ
ไปไหนเนี่ย
ก็ดูว่าข้างหลังมีอะไรไง
มีอะไร
ก็เป็นคานทึบๆมีไฟหายใจได้น้อยดูปะล่ะ ดูไหม ดูไหม
แล้วหนูจะดูยังไงว่าอีออกอ่ะ
ตรงนี้ก็ค่อนข้างแคบนะลอดได้ช่องเดียว อุ้ย เจอนี้เจอรูปด้วยมีรูปข้างใน
ใช่
มีรูปข้างใน นี่ก็เป็นปูนธรรมดานะมีรูปข้างใน
แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอีออกอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวอีบอกเอง
พื้นก็ลื่นๆนะ เพราะว่า
และอีบอกว่า 21 ครั้งแล้วอ่ะ
คนคานกันเยอะ
เดี๋ยวอีบอก
นี่ถ้า น้ำหนักประมาณ100 โลอ่ะช่องนี้รอดไม่ได้ ช่องนี้แคบมากเลยช่องสุดท้าย
ตั้งใจตั้งใจ สงบสติ
โอเค ตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นตรงนี้จะเป็นปิดทองแล้วก็มี องค์หลวงพ่ออยู่ตรงนี้องค์นึงนะฮะ นี่นะ คนมาส่วนใหญ่เขาก็จะมองตรงนี้ครับแล้วก็ลอดไปเลย ทำไมเจี๊ยบโดนแซงอ่ะเจี๊ยบไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
ฝั่งนี้มีแล้วก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับจริงๆคิดว่าน่าจะมีทุกฝั่งนะเดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้จุดต่อไปอ๋อตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็คือเป็นคานปิดทึบนะเมื่อกี้ตรงที่เราเข้ามา ก็คือจะมีพื้นที่ใส่นิดหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคานเหล็ก ก็ค่อนข้างอึดอัดนะ
เดี๋ยวนั่งนะ มาเร็วหายใจไม่ออก มาเร็ว
ที่ อ๋อฝั่งนี้จะมีนี่นะ ตรงนี้ก็คือกมลชนกนะ ใช่
คืออะไร
ไม่รู้เป็นชื่อเขียน
พุทโธ พุทโธ
แล้วก็ค่อนข้างแคบนะ เพราะอยากย้ายติดหัว
ฮะ เอ้ย
ก็ข้างบนไม่รู้ว่ามีอะไรนะฮะให้ทุกคนดู ข้างบนเป็นอย่างนี้แล้วก็มีอยากย้ายติด เอาไป
สองรอบมาสอง
นี่นะข้างบนผมไม่รู้ว่ามีอะไรครับไม่เห็น ให้ทุกคนดู ก็คือเป็นช่องระบายอากาศ ด้านบนเหมือนจะมีปลวกขึ้นนิดหน่อยแต่หยักใยติดมือ ไอช่องนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเจี๊ยบออกแล้วช่องนี้เดี๋ยวเจี๊ยบออกแล้ว หายใจไม่ออกแล้วครับ โอเคอาจารย์มากมาเข้าไปแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เจ็บ
เจ็บเข่าด้วยแสดงว่าใส่ไม่ดีเหรอ
หลวม
หลวม อันนี้เป็นสำหรับผู้ใหญ่ กี่รอบก็จีกี่รอบ
21 รอบ
21 รอบวันศุกร์นะครับเยอะสุด เป็นไงเข้าแล้วออกมาแล้วเป็นไงหายใจออกไหม
หายใจออกอยู่
หายใจออกนิดนึงครับติดแมส
นะ ลองจับตรงนี้เลยชุ่มเลย
ชุ่มแบบเปียกนะ
เด็กชุ่มเลย
หลังจาก อาม่าเก่งมากอาม่าเป็นไงบ้าง อาม่าเป็นไงบ้าง ขึ้นมาเป็นสวรรค์เลยไหมเนี่ย
สวรรค์
พัดลมตัวเนี้ยฮาตาลิยังกับเทวดา ข้างล่างร้อนมาก ฮาตาลินะฝั่งนี้เป็นเทวดาชาร์ป <laughs> ขึ้นมาแล้วโล่งเลยอ่ะเพราะว่าข้างล่างอึดอัดมาก เนี่ยครับสวรรค์ เนี่ย ความรู้สึกสบายที่แท้ทรู สาธุครับ สาธุครับ